อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แดงจะพาทุกคนไปที่ป่าช้าของหมู่บ้านค่ะ วันนี้เราจะไปพัฒนากันที่นั่นนะคะ ทุกๆปีของเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นวันอีสเตอร์ที่ชาวกะเหรี่ยงเชื่อว่าเป็นวันที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นพระชนม์หลังจากที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนนะคะ เราก็จะไปทำความสะอาดป่าช้ากันเป็นประจำทุกปีค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ และตอนนี้แดงก็มาถึงป่าช้าของหมู่บ้านแล้วนะคะ ต่างคนก็จะต้องไปหาญาติของตัวเองนะคะ ซึ่งญาติของแดงอยู่ฝั่งนี้นะคะ ไหนหาน้องตัวเองเจอไหม โอ้โห ตรงนี้จะเป็นญาติของแดงนะคะ นี่ ดีโดนะคะ ดีโดเป็นน้องชายเจเล่นะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมาทำความสะอาด สุสานให้กับเขานะคะ แล้วก็ คุณยายของแดง คุณตาของแดงนะคะ เดี๋ยวพาไปหาคุณตานิดนึงนะคะ เอ่ยถึงชื่อคุณตาบ่อยๆค่ะ แต่ว่า ยังไม่รู้ใช่ไหมคุณตาอยู่ไหน คุณตาอยู่นี่นะคะ คุณตายะกระดูค่ะ คุณตายะกระดูดูแหนะนะคะ คุณตาอยู่นี่นะทุกคน ซึ่งคุณตาของแดงเนี่ยเป็นคนก่อตั้งชมรมทัวร์ช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะคะ และตอนนี้เราก็มียะกระดูโฮมสเตย์นะคะ เพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงคุณตาบรรพบุรุษที่เก่งกล้าของแดงนะคะ บางคนที่เขาไม่มีเวลานะคะ ทุกคนเขาก็มาทำก่อนเมื่อวันหนึ่งวันแล้วนะ คือทางเนี้ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะค่ะ บางคนก็ยังไม่เสร็จนะ ก็จะมาทำวันนี้กันของแดงก็จะทำวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นไงบ้างคะสุสานบ้านแดงไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ทุกคนถ้าเป็นของหมู่บ้านอื่นอ่ะอาจจะน่ากลัวแต่ว่าเป็นหมู่บ้านของตัวเองญาติพี่น้องตัวเองก็เลยไม่มีความกลัวนะคะ เดี๋ยวช่วยกันทำความสะอาดก่อนนะคะ
น้องดีโด้ น้องชายของเจเล่ เป็นโรคตับอักเสบเหมือนเจเล่ แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องไว้ได้ น้องจากไปในวัย 1 ขวบ 6 เดือน ซึ่งผ่านไปได้ 5 ปีแล้ว ชีวิตที่เกิดมาพร้อมกับโรคภัยไข้เจ็บนั้นแสนทรมานและลำบาก แม้กายจากแต่ใจผูกพันอาวรณ์ชั่วนิรันดร์
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการทำความสะอาดสุสานที่บ้านแดง ซึ่งตอนนี้ก็ทำเสร็จหมดแล้วค่ะ แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแดงลงมาในเมืองนะคะ มาแวะกิน นมสดสตรอเบอรี่ของร้านวัยรุ่นคอฟฟี่นะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็กินข้าวเสร็จนะคะ แดงก็จะไปซื้อดอกไม้ที่กาดหลวงเชียงรายอะนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในวันพรุ่งนี้เช้านะคะ ตอนนี้มาถึงตลาดแล้วนะคะ ไม่ใช่กาดหลวงนะ เป็นตลาดสิริกรที่เขาขายดอกไม้กันนะ มีดอกไม้เยอะแยะเลย มานี่ แบบนี้ก็สวย แบบนี้ก็สวยดี 50 บาท เอาแบบนี้ก็ได้ เอาแบบนี้ก็ได้ เราจะเอาแบบนี้นะคะ 50 บาท หนูเลือกเลย
เป็นคาร์เนชั่น
เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้อันนึง ค่ะ หนูเลือกอีกอันเลย อันนี้ด้วยค่ะ
ไหนคะค่ะ
แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ก็ได้ค่ะ มีคนฝากซื้อด้วยนะคะ ก็เลยต้องหลายอันหน่อย อันนี้ด้วยค่ะ
อันไหนนะ
ใช่ค่ะ นั่นนะคะ
อันนี้นะคะ
ค่ะ 50 บาทนะคะ พอดีว่ามีชาวบ้านเขาฝากซื้อมาด้วยนะคะ เดงก็เลยต้องซื้อหลายอันนะไปเผื่อเขาหน่อยนะคะ ได้ดอกไม้แล้วนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ให้เจเล่เป็นคนหิ้วนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านเลยนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็จะเอาดอกไม้ไปที่งานด้วยนะคะ แดงซื้อดอกไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านเลยค่ะ วันนี้กิจกรรมก็คงมีเพียงแค่นี้นะคะ ก็ช่วยกันพัฒนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พรุ่งนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น เจอกันพรุ่งนี้นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา 5:30 นะคะ เช้านี้ก็มีเตรียมดอกไม้ที่ไปซื้อมาเมื่อวานกับเทียนไขแล้วก็ไฟแช็กนะคะ เพื่อที่จะเอาไปจุดที่ป่าช้าค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ป่าช้ากันเลยค่ะ ยังมืดอยู่เลยนะคะ ทุกคนยังไม่สว่างเลยนะคะ แต่ว่าดีหน่อยค่ะ ถนนในหมู่บ้านสว่างนะคะ ชาวบ้านที่เขาจะไปป่าช้าเหมือนกัน คนที่ไม่มีรถเขาก็เดินไปอะนะคะ โอ้หนาวมากทุกคน อากาศเย็นค่ะ เลี้ยวขวาไปเส้นป่าช้านะคะ ซึ่งข้างหน้าเนี่ยก็จะมืดแล้วนะ มองไม่เห็นแล้วนะ ทุกคนคะ ตอนนี้แดงมาถึงที่ป่าช้าแล้วนะคะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ยังไม่สว่างยังมืดอยู่เลยนะคะ แต่ก็มีแสงเทียนเต็มไปหมดเลยนะคะ มีคนมาก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเราไปจุดให้ญาติๆของเราเลยค่ะ นี่ญาติๆของแดงก็อยู่ทางนี้นะคะ ของดีโดยังไม่มีคนจุดให้เลยเจเล่มาจุดให้นะคะ พี่สาวมาจุดให้นะดีโดนะ
มันไม่ตั้ง
ไม่ตั้งเหรอ ค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็ตั้ง จุดให้ดีโดหลายๆเล่มหน่อย แล้วก็จุดให้ พื้ๆพี่ๆด้วยนะคะ เจเล่จุดเทียนไม่ได้สักทีนะ ตั้งเทียนไม่ได้สักทีเลยนะคะ เออได้แล้วนี่ไง หนูจุดข้างล่างนี้ให้ดีโดด้วยมือ จุดที่พื้นนี่ให้ดีโดด้วย สวยงามเลยค่ะทุกคน ในความมืดที่มีแต่แสงเทียนนะคะ วางดอกไม้ให้น้องชายนะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ จุดเทียนให้คุณตายากดูด้วยนะคะ จะได้จุดเลย เรียบร้อยค่ะ วางให้คุณยายด้วยนะคะ คุณยายของแดงนะ แล้วก็ให้คุณตาด้วยค่ะ คุณตาไม่ได้จุดเทียนให้เลยนะ วางให้พื้อๆด้วย คุณตาจะกระดูนะคะ ระวังระวังตก
เดี๋ยวไปจุดเทียน
ตอนนี้สว่างแล้วนะคะทุกคน แดงพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการนมัสการเทศนาอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะนั่งอยู่กับญาติๆของเราที่นี่นะคะ ส่วนใครที่อยากจะนมัสการพระเจ้าเนี่ย ก็นมัสการพระเจ้าที่ศาลาด้านนู้นนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังประกอบพิธีอยู่ค่ะ บรรยากาศรอบๆตอนนี้นะคะ พิธีกรรมทางศาสนายังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าใกล้ละ แดงก็จะพามาดูเนี่ยค่ะ ญาติๆแต่ละคนนะคะ เขาก็จะมาเยี่ยมหาญาติของเขา มานั่งมาเยี่ยมหา ก็ถือว่าแม้จะจากกันไปไกลแสนไกลนะคะ แต่ว่าก็ไม่ทิ้งกันนะ ก็ยังมาเยี่ยมเยียนมาดูแลกันอยู่นะ ตอนนี้พิธีกรรมทางศาสนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขามีแจกไข่ด้วยนะคะทุกคน มีแจกไข่ ไม่รู้ว่ามีข้าวต้มแจกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเขาจะเลี้ยงอาหารนะ ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์แบบนี้เขาจะยังเลี้ยงไหมนะ เดี๋ยวแดงไปดู แต่ว่าเห็นมีถ้วยจานน่ะทุกคน อ๋อเขามีขนมให้นะ เป็นขนมมาม่าไข่แทนนะคะ แล้วก็น้ำ เจเล่ได้แล้ว ได้แล้วกลับบ้านนะคะ พี่แดงเอาสิคะ พี่แดงเอาชุดหนึ่ง
เดินไปกินตามทางหรือท่านจะเอาไปกิน
ขอหนึ่งชุดนะคะ ขอบคุณค่ะ แดงได้แล้วนะคะ ได้ไข่ได้น้ำนะ ได้ขนม และตอนนี้แดงก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศวันอีสเตอร์ในหมู่บ้านของแดง ป่าช้าที่หมู่บ้านแดงไม่น่ากลัวเลยใช่ไหมคะแดงก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับคนที่ไม่ใช่คริสเตียนก็จะได้เห็นว่าวันอีสเตอร์เราทำอะไรกันบ้างอะนะคะ หิวข้าวแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปทำอะไรกินเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ได้ไข่ต้มมานะคะ ก็จะไปตำน้ำพริกสักครกหนึ่งก็พอค่ะ กินน้ำพริกกับไข่ต้มนะคะ เช้านี้ปกติวันอีสเตอร์นะคะ ทุกคนเขาจะมีเลี้ยงข้าวนะเลี้ยง ข้าวต้มกับไข่ต้มนะคะ ซึ่งไข่ต้มเนี่ยเป็นอะไรที่คู่กับอีสเตอร์อยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็เลย แจกอาหารเล็กๆน้อยๆให้เราเอากลับมาทานกินที่บ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการถวายอาหารมื้อนี้ให้กับเรานะคะ คลิปนี้แดงขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ